สวัสดีครับ ผมชื่อพีทครับ เป็นไรเดอร์ Food Panda รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ ที่บริษัทประกาศจะปิดตัวลง เพื่อนๆในกลุ่มก็กำลังคุยกันว่าจะเอายังไงกันต่อดี
ข้าว่านะไอ้พีท เราไปสมัคร Grab กับ LINE MAN ดีป่าวะ
Food Panda Thailand ขอแจ้งยุติการให้บริการแอปพลิเคชัน Food Panda มีผลตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 พร้อมระบุตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ขับเคลื่อนธุรกิจ ร่วมจัดส่งความสุขผ่านทุกๆออเดอร์ให้กับลูกค้าทุกท่านในประเทศไทย และได้รับการสนับสนุนที่ดีมาโดยตลอด จากร้านค้า พาร์ทเนอร์ และไรเดอร์ทุกท่าน ที่ร่วมเป็นผู้ขับเคลื่อนความสำเร็จที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากสภาพตลาดในปัจจุบันไม่สอดคล้องกับกลยุทธ์ระยะยาวของ Food Panda อีกต่อไป จึงทำให้การเดินทางในครั้งนี้ต้องสิ้นสุด
พี่ว่าจะลองไปสมัคร Grab ดู อย่างน้อยๆ เราก็ต้องสู้กันต่อไป การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ยังไงก็สู้โว้ย ขอเพียงเรากล้าที่จะเปลี่ยน สิ่งที่สวยงามข้างหน้ารอเราอยู่อย่างแน่นอน